สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เทปพิเศษตอนสองนะคะเพื่อถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเรายังคงพูดคุยกับเรื่องโขนพระราชทานนะคะที่พระองค์ท่านต้องการสืบสานรักษาต่อยอดเป็นพระราชปณิธานของพระองค์ท่านโดยเฉพาะเรื่องการต่อยอดให้กับเด็กเจนใหม่คนรุ่นใหม่ค่ะแน่นอนตอนนี้นะคะหลายๆคนถามกันมาเยอะมากหลังจากออกอากาศไปเรื่องของน้องพีและก็น้องเดฟค่ะเดี๋ยวนี้เราขออนุญาตถามน้องพีนะคะแล้วก็มีคุณพ่อยืนอยู่ข้างหลังน้องพีด้วยคุณพ่อธารทิพย์นะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีหลายคำถามนะคะที่สงสัยมากมายนี่พอคุณพ่อมายิ้มใหญ่เลยอารมณ์ดีเลยนะคะต้องบอกว่าน้องพีเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษตั้งแต่แรกเกิดด้วยซ้ำคือของเล่นของน้องพีตั้งแต่แรกเกิดคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ใช่การดูการ์ตูนของเล่นปกติเป็นของเล่นเกี่ยวกับโขน
โขนทั้งหมดเลยครับ
คือต้องบอกน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากอย่างคุณพ่อเล่านิดนึงค่ะ
ก็ก็คือตั้งแต่สองขวบที่เริ่มเริ่มเริ่มจำความได้นะครับก็จะจะเริ่มดูโขนได้ติดตามพ่อแม่ไปไปที่ทำงานหรือว่าไปไปตามงานแสดงนะครับก็เลยก็เลยได้ได้ซึมซับรับรู้ถึงการแสดงโขนก็เลยชอบโขนเป็นหนุมานเป็นทศกัณฐ์เป็นนนทุกข์อะไรก็ดีนะครับตัวละครต่างๆก็เลยลอกเลียนแบบ กลับมาก็ได้ดู YouTube ดูวิดีโออะไรเงี้ยครับทำท่าตามแต่ท่าก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับ เนื่องเนื่องจากได้รับการเลียนแบบก็เลยก็เลยชื่นชอบแล้วมองว่าโขนเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของของเด็กนะครับ
อืม
ก็เลยได้ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ทำให้เขาเขา ร้องเพลงเป็นนะครับฟังดนตรีออกรำได้นะครับแล้วก็ได้พัฒนาร่างกายครับ
สิ่งหนึ่งคือต้องชื่นชมคุณพ่อด้วยนะคะที่สนับสนุนน้องมาโดยตลอดที่สำคัญตอนนี้น้องอายุหก
อายุเพิ่งหกขวบครับ
หกขวบที่โรงเรียนยังไม่ทราบเลยใช่ไหมครับว่ามาเล่นเป็นองคตน้อย
ไม่ทราบเลยครับเพิ่งเพิ่งรู้ครับ
นะคะไม่ทราบเดี๋ยวหลังจากรายการออกไปนะคะเตรียมกระดาษปากกาขอลายเซ็นกันเยอะแยะมากมายนะคะเตรียมตัวด้วยนะคะเป็นคนดังแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
หลายๆต้องบอกว่าระหว่างที่คุยกันเนี่ยน้องเวลาซ้อมเลยน้องจะรู้สึกมีความสุขสนุกไม่ได้รู้สึก
มีความสุขมากครับ
เหน็ดเหนื่อยกับตรงนี้เลยคือน้องชอบมากจริงๆคือด้วยจิตวิญญาณของน้องนะคะ
ครับ ชอบมากครับ ครับ
และน้องเองเนี่ยต้องบอกว่ามีการ cast เข้ามาแต่ว่าเป็นการ cast ที่พิเศษนิดนึงคือคือครูน้อยเองกำลังหาน้องนักแสดงที่รูปร่างประมาณตัวเท่านี้
ครับ ครับครับ
แล้วก็ได้น้องมา cast แล้วก็ได้เลยแล้วก็ใช้เวลาฝึกแค่สาม
ครับ
สามสัปดาห์ครับสามสัปดาห์
สัปดาห์เท่านั้นค่ะคุณพ่อเล่าเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะคะ
ก็ บทบาทจริงๆต้องเริ่มจาก character ของของขององคตกุมารนะครับเขาต้องการเด็กนะครับตัวเล็กๆแต่ว่าต้องมีความสามารถในการรำได้ตีบทได้เป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับก็เลยก็เลย
ค่ะ
คัดเลือกตัวแสดงนะครับมาสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องมีความคุ้นชินกับการแสดงอยู่แล้วบ้างเป็นประสบการณ์เดิมนะครับที่ได้เห็นไม่ไม่ตื่นตระหนกตกใจ
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือวินัยและความอดทน
อืม
เพราะว่าเขาตั้งแต่งตัวตั้งแต่เที่ยงจนไปเลิกอีกทีเกือบห้าทุ่มอย่างเงี้ยครับ
นี่
ใช่ใช่
มันเลยต้องต้องมีวินัยมากต้องอดทนมากๆแล้วก็ต้องมีความสุขทุกครั้งอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ที่เขาต้องคัดเลือก
อืม
ครับ
สุดยอดค่ะแล้วก่อนปิดเบรกเอ่อเทปที่แล้วเนี่ยเราให้น้องทำท่าเรียกว่าแม่ท่าใช่ไหมคะ
แม่ท่าครับ
คุณพ่อคะรบกวนน้องพี่ทำให้ดูอีกสักครั้งได้ไหมคะหลายๆคนชอบมากเลยแล้วรู้สึกว่าเก่งมากคือครั้งแรกมาทำก็ได้เลยใช่ไหมคะคุณ
อ่ะเริ่มตั้งแต่
ครับ
น้อยคะ
ครับครับ
อ่ะแต่คุณคุณพ่อขาทำท่าให้ดู
อ่ะ
ให้ทำได้
หน่อยไหมคะ
เริ่มตั้งแต่ท่าหนึ่ง
อ่ะตั้ง
ยัง
ครับ
ลง
ไงคะ
อ่ะพี่เดฟช่วยหน่อยครับ
อ่ะท่าหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ท่าหนึ่งตั้งวง
ท่าหนึ่งอ่ะตั้ง
อ่าเดี๋ยวพี่เดฟช่วย
ครับอ่ะ
วงหรือตั้งวง
หน่อยค่
หนึ่งสอ
อันนี้คือ
ะ
งครับ
วงลิงอ่า
อ
สอืงสามไป
ม
ท่าที่สาม
เลยลูก
อ่า
อื
อ่า
สี
ม
่
อ่า
ห้า
ห้าตีไปตี
สายตาเขามีความสุข
อ่า
หกครับ
หก
อันนี้แอบถามคุณน้อยคือท่าพื้นฐานเหรอคะที่จะต้อง
อันนี้เป็นท่าแม่ท่าลิงครับคือพูดง่ายว่าเด็กที่เข้ามาฝึกเป็นตัวลิงเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่
อืม ค่ะ
ครั้งแรกเลยตบเข่าท้องตบตบเข่านี้ให้รู้จักจังหวะ
อ๋อค่ะ
จังหวะก่อนแล้วพอถองสะเอวเนี่ยให้รู้จักการเคลื่อนไหวสรีระด้านบนนะครับเต้นเสาก็คือให้รู้จักจังหวะด้วยการตั้งเหลี่ยมอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็มาฝึกแม่ท่า
อืม ค่ะ อืม อื
ซึ่งแม่ท่าเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็นเป็นหัวใจของการแสดงของตัวลิงเลยครับครับ
ม ค่ะ อืมน้องพี่คะมีความสุขไหมคะเวลาแสดงโอ้โฮดูจากแววตารอยยิ้มน้องมีความสุขจริงๆและอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าขอชื่นชมคุณพ่อและครอบครัวน้องๆมากๆคุณพ่อธราทิพย์นะคะที่
ครับ
ดูแลน้องแล้วก็ปลูกฝังคือรู้ว่าน้องชอบอะไรแล้วก็ส่งเสริมเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพ่อไปพักก่อนนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อขา
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะถามให้คุณถามต่อนิดหนึ่งเรื่องนี้แหละค่ะคือเรื่องที่มีความสงสัยว่าครูน้อยเองอะค่ะก็จะมีเรื่องของการดูเด็กแต่ละคนมีความเหมาะสมในการแสดงเป็นตัวอะไรคือบางคนเล่นเป็นลิงเล่นเป็นตัวแสดงต่างๆเนี่ยค่ะแม่อูขารบกวน
ครับ
ใช่คำถามของน้องกิฟเนี่ยเป็นคำถามที่คาใจประชาชนคนไทยแฟนคลับโขนทุก
ถามนิดนึงค่ะ
ครับ
คนว่าแต่ละคนน่ะเขามี character หรือว่าเราจะต้องปลูกฝังหรือมีวิธีการบ่มเพาะเขาอย่างไรที่จะอ่านี่เหมาะสมบทบาทนี่นะคะ คุณน้อยต้องชี้แจงละ
ได้ครับก็คือว่าเอ่อเด็กที่เริ่มเข้ามาฝึกตั้งแต่แรกนะครับก็คือจะต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกจากครู
ค่ะ
จากผู้เชี่ยวชาญก่อนแต่ละสาขา
ค่ะ
นะครับอย่างสมมติวันแรกเลยเนี่ยเขาจะเอาเด็กมาที่เข้ามาสอบเข้ามาได้แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมาเรียงกันดูก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทั้งตัวพระตัวยักษ์ตัวลิง
ค่ะ
นะครับมาดูแล้วก็ให้เด็กเนี่ยยืนแล้วก็จะดูบุคลิกลักษณะถ้าเกิดเป็นพระก็ต้องดูหน้าตาด้วย
ค่ะ
นอกจากรูปร่างแล้วนะครับก็จะดูว่ารูปร่างสันทัดอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาเหมาะกับชฎาอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะมาฝึกตัวพระ ถ้าเผื่อยักษ์นี่ก็รูปร่างสูงโปร่งสูงโปร่งหน่อยก็จะเป็นเข้มแข็งก็จะเป็นตัวยักษ์ไปฝึกตัวยักษ์ส่วนรูปร่างสันทัด คล่องแคล่วก็จะให้เลือกเป็นลิงแล้วก็จะเริ่มฝึกตั้งแต่อย่างที่บอกตบเข่าสองเอวแล้วก็แม่ท่าต่างๆพวกนี้นะครับ ฝึกเป็นใครที่เข้ามาเป็นตัวลิงก็ต้องฝึกลิงไปจนจบจบหลักสูตร
อืม
ยักษ์ก็ต้องเหมือนกัน
ใช้ระยะเวลา
พระก็ต้องเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เรียกง่ายว่าเด็กจะต้องฝึกตั้งแต่เรื่องของแม่ท่าซึ่งถือเป็นหัวใจของของของกระบวนท่าเต้นท่ารำของของยักษ์และลิง
ค่ะ
ส่วนสองตัวพระเนี่ยก็จะเป็นฝึกเพลงช้าเพลงเร็วแล้วก็แม่บทอะไรต่างๆพวก
อืม
ค่ะ
นี้นะครับที่ถือเป็นหัวใจของของการแสดงครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์น้อยคะน้องกิ๊ฟอยากทราบไหมคะว่า
อืม
เด็กน้อยๆเนี่ยเขาจะต้องผ่าน โรงเรียนหรือการเรียนโขนเนี่ยเขาใช้ระยะเวลานานไหมกว่าที่เราจะได้
ค่ะ อืม
คุณค่าของนักแสดงมากฝีมือแต่ละท่านคะอาจารย์
สำหรับในในในส่วนของของสถาบันเองนะครับก็คือเริ่มรับมาตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่
ค่ะ
ชั้นมัธยมหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อพอก่อนจะขึ้นชั้นชั้นปวสปวช ปวชเนี่ยอันเนี้ยก็จะเริ่มเริ่มที่จะแบบ สามารถที่จะแสดงออกเวทีได้แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะต้องมีจารีตว่าก่อนจะแสดงนี่ก็ต้องผ่านกระบวนการเข้าพิธี
ค่ะ อืม ค่ะ
ไหว้ครูครอบครูก่อนอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าจะต้องมีเกี่ยวกับเพลงหน้าพาทย์นะครับการแสดงโขนเพลงหน้าพาทย์ก็ต้องมีการผ่านกระบวนการ
อืม ค่ะ
ครอบครอบก่อนนะครับแล้วก็เพราะนั้นพอชั้นปวชปอะไรปวสต่างๆพวกนี้ก็จะเริ่มเป็นแสดงได้แสดงเป็นตัวเอกได้นะครับจนกระทั่งถึงเพราะตอนนี้เรามีจนถึง
อืม ค่ะ อื ม
ระดับปริญญาเอก
โอ้
ที่ที่เรียนทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีเนี่ยนะครับอันนี้นะครับของสถาบันเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะไม่ว่านี่หนึ่งในตัวอย่างนั้นที่น้องเดฟน้องเดฟต้องรับบทเป็นลิงใช่ไหมครับโดยทางครูเองก็จะเป็นคนดูในเรื่องของบุคลิกว่าน้องเหมาะกับการเป็นตัวอะไร
ใช่ครับ ครับ ครับ
น้องเดฟเป็นลิงคราวนี้ลิงเนี่ยมันมีท่ามากมายตอนที่พี่ไปดูโขนเนี่ยสงสัยลิงแต่ละตัวท่าจะไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมบางคนเกาคอบ้างเกาหลังบ้างน้องเดฟครับมีความบ่งบอกลักษณะยังไงแล้วเดี๋ยวให้น้องเดฟทำท่าให้พี่ดูหน่อย
ของลิงนะครับก็จะมีการยักหน้าครับ
ครับ อ่า
อ๋อ
ก็จะมีการใช้หน้า
น้องเดฟเล่าไปแล้วทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะมีการใช้คอนะครับ
อ่าต้องต้องต้องยืนไหมต้องยืนก่อนนะอ่าไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไรครับ ก็คือว่า
อ๋อ อ๋ออ่ะไม่อุดทำดู
ใช่ครับ
ค่ะไม่อุดทำดู
เพราะลิงเพราะลิงจะไม่ไม่อยู่นิ่งครับก็จะมีการขยับบ้าง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะใช่ไหมครับอ่ะแล้วถามนิดนึงลักษณะการเกาแต่ละท่ามันบ่งบอกถึงทางสัญลักษณ์อะไรไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะมีการ
เก้าเอา
เกามือเกาหัว
อ่าค่ะ
เกาคาง
เกาคางบ้างครับเกาเอวนะ
ลำตัว
อ่า
ครับ เกาเข่าอะไรครับ มันก็จะเป็นบุคลิกของลิงที่จะอยู่ไม่นิ่งครับใช่ครับ
ของลิงจริงๆครับ
อ๋อแต่ว่าอาจารย์ก็จะวางวางให้ว่าแต่ละตัวเกายังไงบ้างเกามากเกาน้อยท่าไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูก
คือคือแล้วแต่หมายถึงว่าในในส่วนของการเวลาช่วงแสดงเนี่ย
อาจารย์คะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องคือถ้าเผื่อว่าไปเกาที่เดียวมันจะเป็นระเบียบเกินไปไม่เป็นไม่เป็นธรรมชาติ
อ๋อนี่อ๋อเทคนิค
นี่
ไม่เป็น
เทคนิค
นี่เอง
ไม่เป็นธรรมชาติต้องต้องเป็นธรรมชาติ
ทราบแล้วเทคนิคอยู่ตรงนี้
แต่ถ้าเป็นการไหว้ก็ต้องพร้อมกันครับ
ครับครับ อ่า
อ๋อไหว้ก็พร้อมกัน
ใช่ครับ ต้องไหว้พร้อมกัน
น้องเดฟครับไหนๆละอยากเห็นกับที่เนื้อตาจริงตรงนี้น้องเดฟทำท่าตอนที่เป็นพาลีสักท่าหนึ่งที่แบบถ้าไปดูคุณผู้ชมต้องเห็นท่านี้
อืม
มีไหมคะน้องเดฟขอขออนุญาตตรงหน้าเลยเนี่ย
ได้ครับ
อืม
ต้องบอกน้องเดฟหลังจากออกอากาศไปเนี่ย เอฟ ซี รอดูนะอ่ะถอดถอดถอดรองเท้าได้ครับน้องเดฟต้องถอดรองเท้า
เออ ขออนุญาตถอด ได้ครับ
ไม่ถอดรองเท้า
นะคุณผู้ชมค่ะเชิญครับอันนี้น้องเดฟอันนี้ครูอธิบายนิดนึงเป็นท่าอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นท่าเป็นอ่าที่ไม่ท่าชี้อันนี้
ค่ะ
โกรธอันนี้โกรธนะครับท่าโกรธนะฮะอันนี้โกรธมาก
โกรธ อ่า
เห็นไหมคะ
โกรธว่า
อ๋อ
จะต้องแบบทำลายลงไป
อันอันนี้เป็นฉากที่ต่อสู้กันไหมคะ
ครับอันนี้ตอนอย่างสมมติกำลังจะสู้อันนี้สู้กับปู
นี่ปูยักษ์ <laughs> ปู
ปูฉากปู
ปูฉากปูเนี่ย
ยักษ์
ฉากปูค่ะทุกคุณผู้ชมได้ดูจะมีฉากปู
นะครับอันนี้ ปูครับครับ
แต่มีปลอมตัวเป็นปูมาใช่ไหมคะเป็นเป็นทศกัณฐ์ปลอมตัวเป็นปูมา
ทศกัณฐ์ปลอมอ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
จะจะมาจะมาจัดการ
โอ้
มือให้เลยคราวนี้พี่โอขอแทรกนิดนึงในเมื่อนักแสดงทุกคนจะต้องมีหัวโขน
สุดยอดเลยตบมือหน่อยค่ะ อะไรได้
ศีรษะครับ
และเวลาแสดงอากัปกิริยาหรืออารมณ์ต่างๆเนี่ย
ไว้ข้างหลังไหมคะตรงนี้แล้วก็ใส่ ไว้ไว้ข้างหลัง
หน้าของผู้แสดง
อ่ะอย่างนี้เอามาอ่าโอเค
น้องเดฟขา
อ่ะน้องเดฟวางก่อน
หน้าของผู้แสดง
ค่ะน้องเดฟมา
เออนิดนึงก็คือว่าเวลาเราแสดงท่าทางโกรธหรือ
ค่ะ
เกลี้ยกล่อมอะไรหน้าเราซึ่งใส่หัวโขนอยู่แล้วไปด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นการที่
ข้างใน
ความรู้สึกอารมณ์ที่ออกมาจากหน้า
ครับ
ค่ะ
เราเองครับ
มันถึงจะออกมาทางท่าทางที่มัน
ใช่ครับก็
อ๋อ
ก็
อ่อนช้อยเป็นจริง
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแสดงเนี่ยสวมศีรษะเพราะนั้นคนจะไม่เห็นหรือแม้แต่ตัวพระเองเนี่ยที่เปิดหน้าแล้วเนี่ยเพราะจารีตของการแสดงเนี่ยก็คือ
อืม
ค่ะ
ว่าจะจะไม่แสดงอารมณ์ บนใบหน้าเหมือนละคร
อ๋อ
โขนเนี่ยจะต้องคงลักษณะเหมือนเหมือนหุ่น
อ๋อ
เหมือนหุ่นเพราะนั้น
ค่ะ
ความสามารถของนักแสดงที่สวม
นี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
รู้
ศีรษะ
<laughs> เพิ่งรู้เหมือนกัน
นะ
นักแสดงที่สวมศีรษะเนี่ยจะต้องทำยังไงว่าตอนนี้
เออ
พาลีกำลังยิ้ม
อ๋อ
ดีใจหรือทศกัณฐ์กำลังยิ้มเนี่ยหรือว่าเสียใจเนี่ยร้องไห้เขามันจะออกมาทางอากัปกิริยา
อืม
อื
ท่าทาง
อืม
ซึ่งคนจะไม่สามารถแต่ว่ามันจะดูได้ว่าทศกัณฐ์กำลังยิ้มนะกำลังอายหรืออะไรแบบอากัปกิริยาแล้วก็แบบ
ม
คือต้องทำให้ให้คนดูทั้งนั้นที่แบบหน้าก็ยังเป็นหน้าธรรมดาแต่
แสดงว่าสื่อทางสัญลักษณ์
อืม สัญลักษณ์ทาง
ใช่ครับ
ทางท่าทาง
ร่างกายออกมาใช่ไหมคะ
ท่าทางท่าทางด้วยครับครับ
ท่าทางอุ้ยเป็นอะไรที่เป็นศาสตร์ที่ยาก
อ๋อ
ครับไปใช้
มากจริง
อืม
ภาษาท่าครับภาษา
ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
อืมภาษา
ท่าครับ
แล้วมันมีอันหนึ่งที่คุยกับน้องเดฟน้องเดฟบอกโขนคือความสุขของน้องเดฟ
กาย
ใช่ครับ
น้องเดฟอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
การได้แต่งเครื่องนะครับ ก็คือเป็นการที่ว่าเรามีความสุขทุกครั้งครับ ที่ได้แต่งเครื่องสวยๆ
อืม
ภูมิใจที่ได้ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ
โอ้สุดยอดฟังแบบนี้แม่โอคืออยากให้เด็กรุ่นใหม่ฟังน้องเดฟนะคะแล้วต้องบอกก่อนน้องเดฟเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยรักโขนมาตั้งแต่อายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบไหมคะตอนนั้นคือเติบโตมากับโขนเลยตรงนี้อยากให้น้องเดฟเล่านิดนึงค่ะ
ใช่ครับ เก้า ใช่ครับ ก็ตั้งแต่เก้าขวบนะครับได้เริ่มแสดงบนเวที ได้คุณคุณพ่อนะครับคุณพ่อเป็นคุณครูสอนคนลิง
ค่ะ อืม
ได้มีการดูแล้วก็ที่กลัวที่สุดเลยคือการถีบเหลี่ยมฉีกขาครับ
ค่ะ
ก็ได้ร้องไห้มาตั้งแต่ตอนนั้นครับแต่ก็ส่งผลดีถึงทุกวันนี้ครับใช่ครับ
อืมอ้าว น้องน้องเดฟพี่น้องแบบนี้สิ่งที่น้องเดฟตั้งใจแล้วก็น้องเดฟทำมันโดยที่ไม่ย่อท้อวันนี้น้องเดฟเล่นเป็นตัวเอกอ่ะมันเป็นใฝ่ฝันของใครหลายๆคนที่พอเป็นเล่นโขนอ่ะอยากจะมาอยู่จุดนี้น้องเดฟภาคภูมิใจกับมันแค่ไหนคะ
ครับ สำหรับผมนะครับโขนพระราชทานนะครับเป็นเกียรติอันสูงสุดสำหรับผม
อืม
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงในครั้งนี้ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแสดงบนเวทีเพียงเท่านั้นครับแต่เป็นการได้สืบสานศิลปะชั้นสูง
อืม
ที่เป็นมรดกของแผ่นดินครับ
อืม
โอ้โหน้องเดฟคือถ้าอยู่ข้างๆฟังน้องเดฟเสียงน้องเดฟอะสั่นเครือคือภูมิใจอะค่ะที่อยู่ตรงนี้จริงๆนะ
ค่ะ อืม อืม
คืออยากให้เด็กรุ่นใหม่ดูเทปนี้ไว้นะคะแล้วก็อยากให้น้องเดฟเป็นไอดอลหรือเป็นแบบอย่างหลายคนอาจจะมุ่งไปทาง เคป๊อปดูหน้าน้องเดฟนะคือตอนแรกถ้าเราไม่รู้ก็น่าจะไปทางเคป๊อปเป็นนักร้องอะไรต่างๆนานาแต่น้องเดฟมาทางโขนแล้วก็มาถึงจุดนี้คือและทุกการแสดงคือเรียกว่าใส่สุดทุกการแสดงจริงๆคือเต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักไม่เคยย่อท้อเลยนะคะไม่ว่าขาตรงนี้มันต้องมีเคล็ดลับมากมายที่ครูน้อยก็ปลูกฝังไว้ด้วยใช่ไหมคะ
เออค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กว่าที่โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะจะก้าวมาถึงวันนี้ได้เนี่ยแน่นอน กำลังใจ ของคณะทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อะไรก็ตามที่เราจะทำต้องมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นแล้วก็ความสุข กำลังใจค่ะตรงนี้คงจะต้อง กลับมาถามพี่แขกละพี่แขกเป็นหนึ่งในคณะ ทำงานคือเป็น กรรมการ
ค่ะมูลนิธิ
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งได้คลุกคลีกับ
ค่ะ
โขนพระราชทานมา บอกเล่าสิคะว่ากว่าจะถึงวันนี้ได้เนี่ยมันมันยังไงคะมันกลั่นมาจากหัวใจความเป็นไทย
คือคือคือต้องบอกนะคะโขนมูลมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ยเราเรามีศูนย์รวมอยู่หนึ่งเดียว
อย่างไร
คือ เจ้านายนะคะคือ
ค่ะ
เอ่อทั้งเอ่อสมเด็จพระพันปีหลวงเอ่อพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
นะคะเอ่อซึ่งซึ่ง ตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมของของเราพูดกล้าพูดได้เลยทั้งทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็ทุกส่วนงานคือเราทำเนี่ยเราทำ เป็นศูนย์รวมหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานจะไม่ยากเลยเพราะว่าเราเรามีเป้าหมายเดียวกันเรามีสิ่งสูงสุดเดียวกันค่ะ
พี่แขกคะเราก็รับรู้นะคะว่าปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
ทุกคนชาวไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มีค่าล้ำค่านั่นคือแม่ของแผ่นดิน
ค่ะ
การที่เกิดภาวะ ช็อตทั้งประเทศเลยตรงนี้แล้วก็โขนพระราชทานยังดำเนินต่อมาได้จนถึงวันนี้ค่ะ เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างไรคะ
คือก็ต้องต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าวันวันที่เราทราบข่าวนะคะ ที่ เราทั้งทีม มันเหมือนสุญญากาศนะคะคือทุกคนก็ต้องนิ่งเงียบเลยว่าเอ๊ะเราจะไปต่อยังไงคือเดิมเนี่ยเราซ้อมกันอยู่ที่ที่ศาลายานะคะแล้วเรากำลังจะย้ายเข้าเข้าที่ศูนย์วัฒนธรรมค่ะแล้วเสร็จแล้วพอเราทราบข่าวกันปุ๊บครูก็นั่งเฝ้ารอแล้วมันก็เหมือน ฟ้ามาโปรดจริงๆนะคะต้องใช้คำว่าฟ้ามาโปรดก็ก็มีรับสั่งมาว่าให้โขนเนี่ยเล่นต่อได้นะคะพวกเรา <laughs> ทั้งทั้งครูทั้งนักแสดงทุกคน แบบ เนาะคือมันเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเราเราดิ่งลงไปแล้วเนี่ยฮะว่าเราจะไปยังไงต่อแล้วท่านก็โปรดมาว่าเอ่อให้แสดงต่อแล้วที่สำคัญเลยคือท่านยังจะมาทอดพระเนตร การแสดงโขนดังหมายกำหนดการเดิมรวมถึง สมเด็จพระกนิษฐาด้วยนะคะสมเด็จพระเทพที่เราเรียกว่าสมเด็จพระเทพกันเนี่ยนะคะว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านก็ยังจะโปรดที่จะเดินทางมาชมการแสดงนะคะรวมถึงพระองค์ พระองค์หญิงสิริวัณวลีนะคะก็กลายเป็นว่ามันเป็นกำลังใจที่สำคัญแล้วก็ทุกคนพี่ได้ยิน น้องๆนักแสดงพูดกันบอกว่าโขนครั้งนี้จะเป็นโขนที่เขาเขาเอาพละกำลังที่เขามีอยู่ในตัวทั้งหมดเนี่ยส่งออกมาให้ประชาชนได้เห็นกันแล้วก็เป็นดังคาดนะคะเพราะว่าออพอเริ่มการแสดงก็ ประชาชนก็ต้อนรับอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญคือเราเพิ่มรอบไปถึงสี่รอบแล้วเนี่ยนะคะจนจนเพิ่มไม่ได้เพราะไม่มีเวลาแล้วเนี่ยก็บัตรก็ขายขายหมดทั้งทั้งจำนวนค่ะก็เราทุกคนก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอาจารย์
ครับ
ก็ก็ก็เหมือนกับความรู้สึกของเรานะคะว่าถ้าบุคคลในครอบครัวเรา
ค่ะ ค่ะ
ต้องจากไปไกลเนี่ย แต่เรายังมีภาระอันหนักอึ้งเงี้ยพระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินไทยจริงๆทั้งสองพระองค์
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อุและหลายๆท่านนะนะคะคนไทยเนี่ยก็คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาเอาแค่สมัยอูย้อนกลับไปหกสิบปีเพราะเราจะหกสิบแล้ว <laughs> นะว่าโขนเนี่ยเป็นอะไรที่เรานึกภาพไม่ออกเลยโขนเป็นอะไรที่เรามองว่าเป็นกษัตริย์เป็นสมมุติเทพ
จับต้องไม่ได้
เป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้แต่พอผ่านมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในรัชกาลปัจจุบันเนี่ย โขนเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนจับต้องได้แล้วก็มาหลายช่องทางทุกแพลตฟอร์ม การจองการดูการอะไรเนี่ยท่านเอื้อประโยชน์ให้กับคนไทยและคนรุ่นใหม่อยากให้พี่แขกเล่าถึงพระเมตตาตรงนี้ค่ะ
ค่ะพระเมตตาต้องเอ่อ อันดับแรกเลยก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราใช้นักแสดงที่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้น
ค่ะ
ก็ท่านก็มีพระราโชบายนะคะพระเจ้าอยู่หัวก็ท่านก็รับสั่งว่าให้ เด็กที่อยู่ทั้งทั่วประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้อย่างที่อาจารย์เรียนไปเนี่ยเป็นพระราโชบายเลยท่านบอกว่าเปิดโอกาสแล้วปีนี้เนี่ยเด็กที่ได้รับทุนของของมูลนิธิเนี่ยก็มีหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้เรียนนาฏศิลป์โดยตรงนะคะแต่ว่าแต่ว่ามารักแล้วก็ชอบชื่นชอบในศิลปะโขนเนี่ยก็เขาก็มาได้ได้เป็นได้ทุนด้วยหนึ่งหนึ่งคนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือท่านท่านดูแลแม้กระทั่ง
ค่ะ
การอยู่การเดินทางการ เอ่อเรื่องคือกองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องก็พูดจริงๆนะคะเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรท่านดูทุกทุกรายละเอียดทุกอย่างสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยท่านก็จะรับสั่งถามว่าเอออาหารเป็นยังไงพอกันทานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สะอาดไหมดูแล้วยังมีถึงเอ่อเอา เอ่อ หน่วยพยาบาลมาดูแลด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่รวมกันเนี่ยสามร้อย สี่ร้อยกว่าชีวิตเนี่ยเอ่อหนึ่งคือไข้หวัดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยท่านก็พระราชทานให้ กองกองแพทย์ราชสำนักมาฉีด
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนให้
อืม
ฉีดวัคซีนให้ทุกคนเลยนะคะทุกคนที่เกี่ยวเนื่องด้วยหมดไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังทีมฉากทีม
ค่ะ ค่ะ โหละเอียด
ที่มาจากเอาซอร์สข้างนอกฉีดให้ทุกคนเพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะคะ
ละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดอ่อนมากแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ น้องกิฟคะเราได้โอกาสละเราต้องมากระซิบถามผู้กำกับละปีหน้าเรื่องอะไรจ้า
ค่ะ อืม อา
<laughs> ตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในในขั้นกำลังคุยกันครับว่าเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยก็ความคาดหวังของของประชาชนนะครับว่าปีนี้จะมีอะไรมานำเสนอจะมีฉากอะไรที่ตระการตาจะมีอะไรให้แบบพูดภาษาชาวบ้านคือมีอะไรให้ว้าวครับปี
ค่ะ ค่ะ
อื
นี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องไปเลือกตอนว่าจะมีตอนไหนบ้างที่
ม
ยากขึ้นทุกปี
ใช่ครับยากยากขึ้นทุกปีและเป็น
ยากขึ้นทุกปี ค่ะ
ที่จะเราจะทำให้ รักษาอย่างที่บอกนะครับรักษาองค์ความรู้หรือขนบธรรมเนียมจารีต ของการแสดงโขนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยต้องต้องเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ก็คือไม่ใช่ว่าเอาเอาเทคโนโลยีเข้ามาจนกระทั่งความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความความเป็นองค์ความรู้ของโขนเนี่ย
อืม ค่ะ
ลดน้อยลงไปนะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้กำลังอยู่ในในช่วงกำลังคุยหาหาเลือกตอนกันอยู่ครับ
อืม
สัญญาค่ะปีหน้าเราไปอีกเนาะ
เดี๋ยวต้อง ไปแน่นอนค่ะเดี๋ยวฝากอาจารย์ทำการบ้านก่อนแล้วก็ช่วงนี้ท้ายรายการแล้วเดี๋ยวไล่จากน้องเดฟก่อนให้น้องเดฟฝากให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินรอยตามน้องเดฟในสืบสานพระราชปณิธานของโขนค่ะ
ครับ
ก็อยากจะฝากกับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ให้ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยต่อไปด้วยนะครับทุกๆคนนะครับ
อืมสุดยอดอ่ะ น้องพีฝากสั้นๆฝากไปดูผมหน่อยครับอ่ะบอกพี่ๆหน่อยครับ
ฝากไปดูผมหน่อยครับ
อ่า อ่ะค่ะแม่โอขาอยากให้ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทางดรนฤมลแล้วก็
ค่ะ
หน่อยฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะพี่แขกคะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะนะคะว่าวันนี้เราทำได้ดีที่สุดนั่นคือต้องร่วมตอบแทนคุณของแผ่นดินแล้วก็เป็นกำลังพระราชฤทัยของทั้งสอง
ครับ
สองพระองค์
พระองค์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่แขก
ค่ะ
สะท้อนความรักของทั้งสองพระองค์กับคนไทยทั้งแผ่นดินด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะพูดได้คำเดียวค่ะว่าถ้าท่านรักษาสืบสานต่อยอดมาเนี่ยนะคะถ้าถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยคิดได้ว่าโขนเนี่ยไม่ใช่สมบัติของใครคนหนึ่ง เป็นสมบัติของคนไทยทุกคน แค่ท่านเข้ามาดูเข้ามาชมโขนมามาร่วมกันเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนโขนเราแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์น้อยนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญเอ่อให้ประชาในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับอย่างน้อยๆเอ่อได้รู้จักสิ่งที่ เอ่อมีคุณค่ามากนะครับถือว่าเป็นมรดกของของชาตินะครับแล้วก็ร่วมกันเป็นเอ่อเป็นสักขีพยานว่าทำไมโขนเราถึงได้ยิ่งใหญ่ถึงได้ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งอยากจะให้เข้ามามีส่วนร่วมในการได้ซึมซับและก็เห็นคุณค่าตรงนี้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะดรนฤมลล้อมทองกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรสุภชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาตินะคะผู้กำกับการแสดงน้องวายุบุตรเลี้ยงสอนนะคะ น้องเดฟนะคะแล้วก็น้องระพีค่ะสิทธิชัยน้องพีนะคะแล้วก็แม่อุสมพิษบุษาราที่ร่วมนะคะในการพูดคุยกับเราในวันนี้คุณผู้ชมคะสุดท้ายนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนไทยสักครั้งในชีวิตคุณผู้ชมต้องไปชมโขนพระราชทานค่ะวันนี้เราทั้งหกคนต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะ